สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ออยจะมาสอนชงนมสดเย็นกินกันนะคะทุกคนแล้วก็มีสูตรปั่นด้วยนะคะ อันนี้เราก็ใส่นมสด ลงไป 60 ml ค่ะ เป็นนมสดรสจืดยี่ห้อใดก็ได้นะคะทุกคน จากนั้นเราก็ใส่ นมข้นลงไปนะคะ 40 ml ค่ะ อันนี้ออยจะสอนทำสูตรเย็นก่อนนะคะทุกคน แล้วเราก็ใส่นมสดกระป๋องลงไป 40 ml เหมือนกันค่ะ แค่นี้เราก็จะได้สูตรนมสดเย็นที่แสนอร่อยแล้วนะคะทุกคน ส่วนใครที่จะเอาไปปั่นก็ใส่นมข้นลงไปอีก 40 ml ค่ะ แค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้เดี๋ยวออยจะใส่ให้ดูนะ เราก็เติมลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถเอาไปปั่นได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ